หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของเราอย่าง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ในเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี ระหว่างวันที่ 19 ถึง 26 มกราคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดทันที 10,000 บาท หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ตาม QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 ตุลาคม 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนกับเว็บไซต์ใหม่ที่มาแรง ระบบออโต้แบบจัดเต็ม สนุกได้ทุกแมตช์หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยความคิดเห็นเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้นับตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมาจนกระทั่งจนถึงตอนนี้ เมื่อคนที่ออกมาร่วมแสดงทัศนะก็คือทางแกลลี่ ลินิเกอร์ อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลอย่างเต็มตัวแล้วนั่นเอง ทั้งนี้ผลงานในลีกของเราไม่ค่อยจะสู้ดีนัก หลังจากคว้าชัยชนะได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นจาก 8 นัดแรกทำให้มีแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลไกลถึง 14 คะแนนเข้าให้แล้ว แม้ว่าจะเหลือเกมในมือมากกว่าอยู่ 1 นัด ส่วนในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เริ่มต้นด้วยการปราชัยต่อนาโปลีแบบยับเยิน แต่จากนั้นก็พลิกกลับลำมาได้ และคว้าชัยชนะรวดมา 3 เกมทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างที่จะสดใส แม้ว่าจะเจอกับวิกฤตอาการบาดเจ็บตามเล่นงานอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา แต่เมื่อคืนนี้ทีมของเราก็โชว์ฟอร์มสุดยอดมาบุกไปยำใหญ่ทางกลาสโกว์เรนเจอร์แบบขาดลอยถึง 7-1 ทั้งๆที่มีการหมุนเวียนนักเตะลงสนามในหลายตำแหน่ง และรวมถึงคนที่ต้องลงมาเล่นแทนที่แข้งตัวจริงที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย นั่นจึงทำให้ลินิเกอร์มองว่านี่คือสัญญาณที่ดีสำหรับทีมของเรา และผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นั้นจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อปป์ได้เป็นอย่างมาก อีกทั้งมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการพลิกฟื้นฟอร์มการเล่นของทีมในการแข่งขันฤดูกาลนี้กลับมาด้วย ท้ายที่สุดดูเหมือนว่าฤดูกาลของลิเวอร์พูลเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นนะลินิเกอร์ทวีตข้อความแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขาหลังเกมเมื่อคืนนี้ ไหนๆก็พูดถึงควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเสียเหลือเกินในเกมนัดนี้ เขาคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองเมื่อเจ้าตัวได้ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาก่อนหมดเวลาเพียงแค่ 20 นาทีแต่กลับสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน เมื่อเขาเป็นคนซัดแฮตทริกได้ภายในเวลาเพียงแค่ 6 นาทีกับอีก 12 วินาทีเท่านั้นจนสร้างสถิติใหม่กลายมาเป็นนักเตะที่ทำแฮตทริกได้เร็วที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นั่นทำให้อัลลี่แม็กคอยอดีตศูนย์หน้าและผู้จัดการทีมของทางกลาสโกว์เรนเจอร์เองก็ออกมายอมรับในความสุดยอดของดาวเตะวัย 30 ปีที่แสดงออกมาให้เห็นในการแข่งขันเกมนี้ การทำแฮตทริกได้ในเวลาแค่ 6 นาทีกับ 12 วินาทีมันแสดงให้เห็นถึงคลาสของเขาเลยนะแม็กคอยกล่าว ลูกที่เขายิงเสียบเสาเข้าไปคือประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะ การเคลื่อนที่ของเขาสุดยอดมากแต่ผมก็เชื่อว่าเราทุกคนเองก็คงคาดการได้อยู่แล้วว่าซาร่าจะทำสิ่งที่พิเศษให้เกิดขึ้นในสนามได้นั่นคือสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอด การสัมผัสบอลแรกของเขายอดเยี่ยมมากๆและเมื่อมันเป็นเช่นนั้นมันก็ทำให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้นตามไปหมดสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการส่งบอลเข้าประตูไปมันช่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆด้านริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปะการังระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยการกล่าวยกย่องซาลาห์ นี่คือนักเตะระดับท็อปอย่างแท้จริงเลยนะเฟอร์ดินานด์กล่าว เขามองเห็นทุกอย่างได้แบบทะลุปรุโปร่งเลยเราคงต้องบอกว่าการเล่นระดับท็อปเช่นนั้นสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆเมื่อพูดถึงนักเตะในแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวที่3ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยซึ่งก็คือทางโรแบร์โต ฟีร์มีโน่ดาวยิงทีมชาติบราซิลนั่นเอง เมื่อเขากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากๆและเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งจะกดไปอีก2ประตูทำให้ยอดรวมการทำประตูในฤดูกาลนี้ของเขาเพิ่มขึ้นมาเป็น8ประตูแล้วรั้งเป็นผู้นำดาวซัลโวสูงสุดของทีมเท่ากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นจากตัวของเฟอร์เมโนในช่วงหลังก็คือพัฒนาการการจบสกอร์ของเขาที่ดีขึ้นมาแบบก้าวกระโดดซึ่ง2ประตูของเขาเมื่อคืนนี้นั้นมาจากโอกาสการทำประตูเพียงแค่2ครั้งของเจ้าตัวเรียกได้ว่าแปรเปลี่ยนเป็นประตูได้ 100% เต็ม ไม่เพียงเท่านั้นในเกมกับเรนเจอร์เขายังทำไปอีก1แอสซิสต์ให้กับดาร์วิน นูนเยสในจังหวะที่ทั้งสองคนหลุดไปแบบโล่งๆและฟอร์เมโนก็มีโอกาสจะทำแฮตทริกให้ตัวเองเลยด้วยซ้ำทว่าเขากลับใจกว้างประดุจแม่น้ำเมื่อเลือกจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างนูนเยสได้ทำประตูแทนซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นจากนักเตะคนนี้ที่หาตัวจับได้ยาก ขณะเดียวกันหากเรามาดูสถิติหลังเกมจะพบว่าฟอร์เมโนมีการผ่านบอลในจังหวะสำคัญไปอีก3ครั้งและสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้3ครั้งด้วยกันซึ่งก็มากที่สุดในทีมของเราด้วย นั่นทำให้เควินทอมสันอีกหนึ่งอดีตนักเตะเก่าของ Glasgow Rangers ได้ออกมากล่าวยกย่องผลงานที่สุดยอดของฟอร์เมโนด้วยความชื่นชม ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วโรแบร์โต ฟอร์เมโนเป็นสุดยอดนักเตะเลยนะทอมสันกล่าว เขาเป็นนักเตะที่มีมาตรฐานการเล่นที่สูงที่สุดในสนามเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยล่ะ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางโรแบร์โต ฟอร์เมโนอีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูทัศนะจากอดีตนักเตะเก่าของเราเองกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือไมเคิล โอเว่นอดีตหัวหอกความเร็วสูงที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรูและเขาก็ได้ไปออกรายการเพื่อรายงานสดเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาของทีมเราด้วย จากผลงานที่สุดยอดของเฟอร์เมโนดังกล่าวข้างต้นมันก็ทำให้โอเว่นเชื่อว่าดาวเตะวัย 31 ปีสมควรจะรักษาตำแหน่งตัวจริงของเขาเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องจากตัวเลือกของทีมที่มีอยู่ณเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันมีบิ๊กแมตช์กับทีมแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งจะเป็นหนึ่งในเกมที่สำคัญที่สุดสำหรับฤดูกาลนี้ของทีมเรา ผมแทบจะจินตนาการไม่ออกเลยนะว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นโอเว่นกล่าว หากผมมีอำนาจในการตัดสินใจไม่ว่าอย่างไรจากผลงานของเขาในตอนนี้เขาก็สมควรจะได้ลงสนามเป็นตัวจริง ฟอร์เมโนมีฤดูกาลที่สุดยอดมากเลยนะเขาไม่ได้เพิ่งจะดีขึ้นมาแค่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้แต่เขาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของตัวเองมาโดยตลอดนับตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมาเลย ดังนั้นเมื่อคุณมีนักเตะที่สามารถเล่นได้เข้าฟอร์มแบบนั้นอยู่ในทีมผมก็มองไม่เห็นเหตุผลอะไรที่ทางเยอร์เก้นคล็อปจะไม่เลือกส่งเขาลงสนามสำหรับเกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้หรอกนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยประเด็นที่กลายมาเป็นดราม่าสนั่นโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในเวลานี้สำหรับแมตช์สำคัญของทีมเราที่จะฟาดแข้งกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาล่าสุดมันมีการประกาศรายชื่อผู้ตัดสินที่จะเป่าเกมนัดดังกล่าวออกมาแล้วผลปรากฏว่าคนที่ได้รับเลือกมาทำหน้าที่ที่แอนฟิลด์ก็คือแอนโธนี่เทเลอร์นั่นเอง สิ่งที่ทำให้มันกลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาก็เพราะว่าเทเลอร์เองเป็นชาวเมืองแมนเชสเตอร์ตั้งแต่กำเนิดและเติบโตที่นั่นทำให้หลายคนเป็นกังวลใจกันว่ามันจะเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่อย่างไรกัน ไม่เพียงเท่านั้นการทำหน้าที่ของเขาในฤดูกาลนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตั้งประเด็นปัญหาในเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รวมไปถึงเกมนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ระหว่างอาร์เซนอลกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อไม่นานมานี้อีกด้วยดังนั้นการเลือกผู้ตัดสินที่ถูกตั้งแง่แบบนี้มาทำหน้าที่จึงย่อมจะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายในเชิงลบ ซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้นทีมงาน VAR ที่จะมาดูแลในเกมนัดนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกันกับที่ดู VAR ในเกมที่เราบุกไปเยือนอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อเกมนัดก่อนอีกด้วย ซึ่งพวกเขาก็เพิ่งจะมีประเด็นดราม่าหลังจากถูกสื่อออกมาแฉว่าจังหวะที่บุกาโยซากาน่าจะล้ำหน้าแบบชัดเจนในการทำประตูขึ้นนำตอนต้นเกมนั้นแต่พวกเขากลับปล่อยผ่านไปเพราะใช้การคาดเดาหลังจากผิดพลาดทางเทคนิคจนไม่สามารถตีเส้นวัดได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ